ตำรวจภูธรจังหวัดเชียงใหม่นำศพของพยานคดีนายวรยุทธอยู่วิทยาส่งให้โรงพยาบาลมหาราชนครเชียงใหม่ตรวจพิสูจน์เป็นครั้งที่สองนะคะเพื่อคลี่ปมสงสัยของสังคมถึงสาเหตุการตายที่ชัดเจนค่ะ ศพของนายจารุชาติมาทองพยานในคดีของนายวรยุทธหรือบอสอยู่วิทยาถูกส่งจากบ้านเกิดในอำเภอพานจังหวัดเชียงรายกลับมาที่โรงพยาบาลมหาราชนครเชียงใหม่จังหวัดเชียงใหม่เพื่อให้แพทย์ตรวจพิสูจน์หาสาเหตุการเสียชีวิตที่ชัดเจนอีกครั้งหลังประสบอุบัติเหตุเสียชีวิตเมื่อวันที่ สามสิบ กรกฎาคมที่ผ่านมา ซึ่งเมื่อวานนี้ญาติมีกำหนดพิธีฌาปนกิจแต่ตำรวจได้สั่งอายัดศพเอาไว้นะคะตามคำสั่งของนายกรัฐมนตรีเพื่อให้ตรวจให้ชัดเจนอีกครั้ง พลตำรวจตรีพิเชษฐ์ จิรนันตสินผู้บังคับการตำรวจภูธรจังหวัดเชียงใหม่ระบุนะคะว่าหลังสังคมยังสงสัยถึงสาเหตุการตายที่ผิดปกติผู้บังคับบัญชาจึงได้มีการสั่งการให้นำศพนายจารุชาติมาผ่าชันสูตรเพื่อหาสาเหตุการเสียชีวิตอีกครั้ง ทั้งบาดแผลการบาดเจ็บรวมไปถึงสารพิษต่างๆที่อยู่ในร่างกายว่ามีหรือไม่เพื่อให้คดีนี้มีความกระจ่างและไม่เป็นที่สงสัยของสังคมว่าสรุปแล้วนายจารุชาติเสียชีวิตจากอุบัติเหตุจริงหรือไม่ ส่วนความคืบหน้าคดีได้เรียกพยานมาสอบปากคำแล้วหลายปากนะคะแต่ว่าไม่สามารถเปิดเผยได้ค่ะเพราะว่าอยู่ในสำนวน ส่วนโทรศัพท์มือถือของนายจารุชาติก็ได้ให้พนักงานสอบสวนขอมาจากญาติเพื่อนำไปตรวจสอบค่ะ ส่วนทางด้านศาสตราจารย์นายแพทย์พงษ์รักษ์ศรีบัณฑิตมงคล รองอธิการบดีมหาวิทยาลัยเชียงใหม่ระบุนะคะว่าหลังรับศพของนายจารุชาติก็จะมีการผ่าชันสูตรทันทีโดยจะชันสูตรให้ละเอียดนะคะและเมื่อทางตำรวจต้องการให้ชันสูตรอีกทางแพทย์ก็จะดำเนินการให้ละเอียดเพื่อให้ครบถ้วนเมื่อได้ผลชันสูตรแล้วก็จะนำผลไปวิเคราะห์ในห้องแลบอีกครั้งหลังจากนั้นก็จะมีการแจ้งกับสื่อแล้วก็สังคมให้รับทราบต่อไปค่ะ